Vibe Coding เขียนโค้ดให้ลื่นด้วย vibe ที่ใช่ และผู้ช่วยอัจฉริยะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TFD Podcast ผมโม วันนี้เราจะมาคุยกันในตอนที่หลายๆคนรอคอย และเป็น topic ที่กำลังมาแรงมากๆ ในหมู่นักพัฒนา นั่นก็คือ Vibe Coding หลายๆท่านอาจจะได้ยินคำว่า Vibe Coding มาสักพักเนาะ แต่วันนี้เราจะมาดูว่าการ coding Vibe Coding ยังไง ให้ flow ให้ลื่นไหล มีสมาธิ พุ่ง และใช้ AI ให้กลายเป็นเพื่อนคู่ใจในการเขียนโปรแกรม ถ้าคุณเป็นสายที่ชอบบรรยากาศชิลๆ เปิดเพลงแนว lo-fi และนั่งอยู่กับคีย์บอร์ด หรือแม้กระทั่งสาย hardcore ที่ต้องแก้ bug กันข้ามวันข้ามคืน ตอนนี้เหมาะสำหรับคุณ ต้องมาดูก่อนว่า Vibe Coding คืออะไร Vibe Coding คือการเขียนโค้ดที่บรรยากาศทำให้เราโฟกัสง่าย สนุก และมีสมาธิ มันคือการสร้าง mood นั่นเอง ที่พาเราเข้าไปอยู่ในโลกของโค้ด โดยที่เราไม่รู้สึกกดดัน เช่น เปิดเพลง lo-fi เปิดไฟ warm tone warm light จิบกาแฟ มีกลิ่นอโรมาต่างๆ หรือแม้แต่นั่งคนเดียวในห้องเงียบๆ จะได้โฟกัส แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เรารู้สึกว่ากำลัง flow หรือลื่นไหล นั่นแหละครับ คือการเราเข้าสู่ vibe coding แล้ว แต่ในทีเนี้ยการเขียน vibe coding เนี่ย มันคือการเขียนอารมณ์ตามความรู้สึกถูกต้องมา ซึ่งเป็นการเขียนโค้ด เขียนโปรแกรมที่อาศัยปัญญาประดิษฐ์เป็นหลัก โดยที่ user เนี่ยจะอธิบายปัญหาเพียงไม่กี่ประโยค เพื่อแจ้งให้กับในส่วนของตัว AI ที่อยู่ใน Editor เนาะ และเมื่อได้รับการปรับแต่งการเขียนโค้ดเนี่ย ก็จะมา generate ตัวโปรแกรมเนี่ยขึ้นให้ และเราก็จะทำแบบเนี้ย loop ไปเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยว่า AI เนี่ยมาช่วยอะไรได้บ้างเนาะ ก็คือว่าเราใช้ AI เนี่ยมาช่วยในการเขียนโค้ดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น chatgpt ถาม logic อธิบายโค้ด หรือเขียนฟังก์ชันตรงนี้ให้ มี GitHub copilot ที่โมใช้ก็ค่อนข้างบ่อย มีแค่พิมพ์ keyword ก็สามารถเขียนต่อได้ทั้งฟังก์ชัน auto completion หรือ AI ที่มากับในส่วนของ Editor อย่างเช่น Cursor ก็เริ่มฉลาดขึ้นเรื่อยๆ และเวลาที่เราใช้ Vibe Coding อยู่เนี่ย เราติดปัญหานิดเดียว เราก็สามารถให้ AI เนี่ยช่วยคิด แล้วก็กลับมา flow continue การ coding ต่อได้เลย มันคือการโค้ดไปอินไป โดยที่มีผู้ช่วยที่ไม่งอแง เนี่ยมาดูกัน 5 ข้อดีของการใช้ AI ร่วมกับของการ coding ข้อที่ 1 เลยคือโฟกัสต่อเนื่องไม่สะดุดกับเรื่องเล็กๆ เราอาจจะไม่ต้องไปเสียเวลาหา solution ในแต่ Stack Overflow เนาะเราสามารถ prompt เข้าไปว่าช่วยแก้ตัวนี้หน่อยหรือตรงนี้มีปัญหาอะไร การที่เราไม่ต้องเข้าไปเสียเวลาหาข้อมูลใน tools อย่าง Stack Overflow ต่างๆเนี่ยทำให้ข้อ 2 เนี่ยเราเพิ่ม productivity ทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัว เรามี AI ช่วยเขียนโค้ดให้เร็วขึ้น และมีการแก้ให้ไวขึ้น ข้อที่ 3 เนี่ยก็คือได้ไอเดียใหม่ๆ เวลาที่ไม่รู้จะเขียนยังไง เราก็มักจะให้ AI เนี่ยเสนอแนวทางให้เราแบบที่เราอาจจะไม่นึกถึงด้วยซ้ำข้อถัดมาเนี่ยข้อ 4 เนี่ยเรียนรู้ไปด้วยกันขณะเขียนเนี่ยว่าถามเนี่ยเราก็พอเรา prompt ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ถามว่าโค้ดเนี่ยทำงานยังไง ขอคำอธิบายให้ค่อยความเข้าใจแบบรวดเร็ว และข้อ 5 ช่วยลดความเครียด เวลาเหนื่อยหรือเบลอเนี่ยหรือสมองตันเนี่ยเราให้ AI เนี่ยช่วยในผ่านในจุดที่ยากได้แบบไม่กดดัน แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสียหรือข้อควรระวังที่เราจะต้องระวังกับการใช้ AI คือข้อที่ 1 เองเนี่ยคือใช้แล้วไม่คิดเองหรือว่าถ้าเราให้ใช้ AI โดยตลอดโดยไม่คิดวิเคราะห์เนี่ยอาจจะกลายเป็นพึ่ง AI มากจนเกินไป ข้อที่ 2 ก็คือโค้ดที่ AI สร้างเนี่ยอาจจะมีบั๊กหรือมีช่องโหว่ต้องเช็คดีๆนะครับว่าโค้ดนั้นได้มาอย่างปลอดภัยและใช้งานได้จริง ข้อที่3เนี่ยคือการลดการเรียนรู้ในระยะยาว ถ้าเราใช้ทุก AI เนี่ยทำให้ทุกอย่างหมดเนี่ย skill พื้นฐานของเราอาจจะไม่พัฒนาเลยเนาะเพราะเราหวังพึ่งในส่วนของ AI อยู่ตลอดเวลา ข้อสุดท้ายเนี่ยคือทำให้ flow workflow ขาดตอนถ้าใช้ AI ไม่เป็นระบบแล้ว AI อะไรก็ prompt ขึ้นมา AI ตลอดเนี่ยบางครั้งอาจจะเสีย vibe มากกว่าด้วยซ้ำเนาะจริงๆก็คือการจัดกระบวนการคิดด้วยว่าเราควร prompt ข้อที่ 1 ยังไง ข้อที่ 2 ยังไงเพื่อให้ได้ flow การทำงานที่แท้จริง แล้วเนี่ยเราเอา AI เนี่ยเข้ามาใช้กับตัว Vibe Coding ยังไงดีล่ะเราว่าเทคนิคเนี่ยที่โมอยากจะแชร์เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเริ่มต้นด้วยการเขียนโค้ดด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยนำ AI มาใช้ในเฉพาะจุด โดยที่โมจะใช้ AI เนี่ยในการตรวจสอบ Logic หรือ Refactor Code ในส่วนที่โมคิดว่าโมเขียนไว้คร่าวๆแล้ว แต่อยากให้มีการปรับจูนที่ดีขึ้น ถัดมาเนี่ยก็ตั้งคำถามเลยนะ ใช้การตั้งคำถามเลยเนาะว่า เอ้ย เขียนตรงเนี้ย เขียนฟังก์ชันแบบเนี้ยให้มัน clean ขึ้นหน่อย เดี๋ยว AI ก็ generate ออกมาให้นะครับ แล้วก็ loop process เนี่ยต่อไป และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม enjoy กับ flow ของตัวเองด้วย สุดท้ายเนี่ย AI อ่ะคือเพื่อนร่วมโต๊ะไม่ใช่นายของเรา จำไว้นะครับ AI ไม่ได้มาแทน dev แต่มาเติมเต็ม ช่วยให้การเขียนโค้ดของเราราบรื่นขึ้น Vibe Coding ก็เช่นกัน มันคือการดูแลใจ ดูแลสมอง ให้พร้อมกับการสร้างสิ่งเจ๋งๆ ผ่านโค้ดของเรา ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบในวันนี้ ถ้าคุณชอบ Vibe Coding หรือมีวิธีใช้ AI ยังไง ให้ flow การ coding ของคุณไม่สะดุด มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์หรือ DM มาคุยกันนะครับ อย่าลืมกด follow กดติดตาม podcast ของเรา และแชร์ให้เพื่อนสาย dev ฟังด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องดีๆของสายโค้ดที่ไม่ใช่แค่บรรทัดของภาษา แต่มันคือ vibe มันคือ passion ของตัวตนของเรา ผมโมขอลาไปก่อน โค้ดให้สนุก vibe ให้สุด ปล่อยให้ AI ช่วยจัดการสิ่งที่เหลือนะครับ สวัสดีครับ